ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับติ๊บนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาอัปเดตสารเร่งนะครับ ที่ผมทาไปแล้วนะครับ เห็นคลิปก่อนไหมครับ ที่ผมพาทุกคนไปทาสารเร่งครับ คลิปนี้ผมก็จะมาดูนะครับ ว่ายางมันจะยังไหลอยู่ไหมครับ คลิปนี้ผมก็จะบอกว่า อันนี้ผมทาไปแล้วนะครับ ทาไปแล้วแล้วผมก็กรีดเสร็จตั้งแต่กรีดเสร็จเมื่อเช้านะครับกรีดเสร็จตอนตี 5เมื่อเช้าณตอนนี้มันเป็นเวลา 17 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับ ว่ามันยังไหลอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ไปดูนะครับ ดูต้นนี้นะครับ อันนี้ผมหยอดไปแล้วนะครับ หยอดไปแล้วเมื่อเช้า แต่ที่ยังเหลืออยู่นะครับ คือตัวที่ไหลที่หลังนะครับ นี่ครับ ไหลออกเหลือ ตัวที่ไหลที่หลังไหลค่อนข้างเยอะมากเลยครับ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ยังเหลืออยู่เต็มเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้เต็มถ้วยครับ เดี๋ยวผมจะเทออกให้ดูนะครับ ตัวนี้คือที่ไหลที่หลังครับ ที่ผมทายาไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุดไหลนะครับ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกาครับ ผมกรีดเสร็จตั้งแต่ตี 5นะครับ เมื่อคืนเนี่ย ตอนนี้ยังไหลอยู่เลยครับ ผมจะเทออกนะครับโอ้ได้เยอะมากครับ ตัวที่ไหลที่หลังนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ไหลที่หลังนะครับ นี่ครับ นี่ก็ตัวที่ไหลนี่ครับ ยังไหลอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุดไหลนะครับ ไหลทั้งวันทั้งคืนครับ ใช้สารเร่งต้องหยุดกรีดวันเว้นวันเอานะครับ ต้นนี้ครับ <coughs> ต้องเดินถ่ายนะครับ ถ้ามันเดินถ่ายไม่ได้ครับล้นครับดูครับ ไหลที่หลังเยอะมากนะครับ ต้องคอยเดินถ่ายนะครับไม่ถ่ายไม่ได้ครับ ล้นครับ ออกจนล้นนะครับ ถ้าไม่ถ่ายก็ล้นนะครับ เฉพาะตัวที่ไหลมาไหลใหม่จากตัวไหลใหม่ก็ เกือบครึ่งไปแล้วครับนี่ครับโอ้โหไหลทั้งวันนะครับ ใช้สารเร่งต้องกรีดวันเป็นวันเอานะครับไม่ได้ครับ ดูครับการไหลเขา ยังไม่หยุดไหลนะครับ วันนี้ผมก็ต้องหยุดนะครับวันนี้ ถ้าผมกรีดซ้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นยางเปียกแล้วก็แฉะนะครับ กรีดไม่ได้นะครับ สองมีดครับ นี่มีดแรกครับ มีดแรกครับ นี่มีด อันนี้ นี่คือมีดแรกของผมนะครับ มีดแรกอันนี้ นี่คือวันแรกจริงนะครับมีดแรกคือเต็มถ้วยหนึ่งแล้วก็ได้อีกถ้วยนี้นะครับมีดแรกของผมนะครับ ดูการออกนะครับ อันนี้ผมหยอดน้ำกรดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่หยอดน้ำกรดเมื่อเช้านี่ครับแล้วก็ผมเอาตัวนี้มารองไว้นะครับได้อีกครึ่งถ้วยนะครับ ดูการออกนะครับ ที่ผมใช้สารเร่งไป ก็เดินออก เดินหยอดตัวที่ไหลที่หลังนะครับเสียดายนะครับ สีน้ำกรด สีออกสีส้มๆนะครับ ต้นนี้ครับมีดเดียวนะครับต้องถ่ายกะลากันเลยนะครับ หยอดเอาครับเสียดายครับวันนี้ดูท่าเหมือนจะฝนตกนะครับ หยอด ต้นนี้ครับต้นเล็กไหลที่หลังนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับก็ผมจะพามาอัปเดตสารเร่งที่ผมทาไปแล้วนะครับว่ามันจะ ประสิทธิภาพดีแค่ไหนนะครับก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับ